โอเคครับผมก็สวัสดีชาวฟีฟายชาวฟีฟ่าชาวคอนด้าชาวพีบีชาวพอยแบงค์ชาวเลสตี้ กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านทางบ้านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยจะมา cast เกมอะไรรู้ไหมครับทุกคนคือวันนี้เนี่ยพี่เนี่ยจะมาเล่นเกมฟีฟ่านะครับทุกคนก็คือเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับคือจริงๆอ่ะมาลีมันก็ stream อยู่ใช่ไหมครับแล้วมันก็ดึงผมมาแล้วอยู่ๆมันก็บอกว่าคิดถึงวันเก่าๆอ่ะอยากโดนฟีฟ่าผมก็เลยโหลดมากะจะมาตบไก่สักหน่อยแต่ว่ามาเล่น ID คือต่างคนต่างสมัครใหม่มันผมก็ไม่รู้ว่าจะยิงมันเยอะได้หรือเปล่านะครับทุกคนปะเดี๋ยวมารอเดี๋ยวไปกินเงินไก่กันนะครับทุกคน ขอเมท500ได้ปะ
300พอ
ขอเมท500ได้ปะ
ได้ ตัวหนึ่งนะ เอาไม่ละ300พอนะเอาไม่เอา
ขอเม เอาไม่ทำอะไรก็ได้
เฮ้ย รู้
เขาดูใครมีใครอยากแทงอะไรกันไหมอ่ะสามารถแทงกันได้เลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
Yeah, boy.
อ้าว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  ส่งมั่วนะ อะไรอะไร
วิ คุยอะไรสัตว์
โอ้ยเฮียกิริตมึงแก่แล้วเปล่าเนี่ย
ป้องป้องป้อง
ไอ้เฮียเดินไปจังหวะ
ป้องป้องป้อ
ไอ้เฮีย จับบอลไม่ได้เลย
ง ป้อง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  ป้องป้องป้อง
ได
มึงไม่ต้องหน้าเขินไม่ต้องหน้าเขินเพื่อนไม่ต้องหน้าเขินโอเคปะไม่ต้องทำหน้าเขินไม่ต้องทำหน้าเขินปลุกกูได้ปะวะฮัลโหล
ได้ครับ
หรอ อุ้ย
โอ้โหเหี้ยไอ้ฮากามึงยิงไม่มึงยิงตรงรุ่นไหมเนี่ย
วิ
ใจมาก
อุ้ย สวยแล้ว
เฮ้ยตัวจี๊ด
ทำไร ที่บุกไม่ค่อยได้เหมือนกันไหวเฮ้ยเอ้ยสวยแล้วกู
เดี๋ยวเปิดเล่น
โอ้บุกไม่ขึ้นเลยว่ะโดนพับว่ะเฮีย โอ้โดนพับว่ะเฮียเอ้ย
ยิงห้าพอคิงเอายิงให้ได้ก่อน สวย เหมือนที่เป๊ปเคยบอกไง ให้นำก่อนแล้วไปยิงครึ่งหลังเอา เฮ้ย อะไร โอ้ยไปฟาวอะไรวะเวลามึงรีบเดินนี้ ใจมาก โอ้ยใจมากเพื่อนเพื่อนแคสป่ะเนี่ย
ไม่ได้แคสตั้งใจเล่นอยู่
Yeah, boy.
เฮ้ย เฮียต่อยังกัน
อุ้ย
มันไม่โค้งมาเอ็มบัปเป้อะ
โอ้ลำหน้าขวยเอ้
ลำหน้าครับลำหน้าครับลำหน้าครับเฮีย
ย นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
โอ้โห ไม่นิดเดียวเป็นคืบเลยครับเป็นคืบเลย แหมลองนิดเดียว เฮ้ยลำหน้าครับเฮีย
ลำควยอะไรวะไอ้สัตว์ป้อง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  แม่งสูสีว่ะเกมแรกแม่งสูสีว่ะ
เดี๋ยว
อ้าว
เฮ้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ย ไปโป๊กเกอร์
โอ้ยเหี้ยแม่งสูสีว่ะไอ้เหี้ย
โอ้ยยังโหดไอ้เหี้ยยังโหดเลย นี่แหละหาเล่นหาเล่น อ้าวอ้าว อ้าว ได้ครับน้อง เอา ยังไง โอ้โห จะรีบไปไหนล่ะน้อง เฮ้ยหลุดเฮีย
ช้าจังวะเหี้ย ป้องป้องป้อง
Nice.
อุ้ยออกออก อุ้ยสวยว่ะ
อุ้ยไอ้เฮียหากลางมึงโมงอะไรของมึงเนี่ย
อุ้ยลำหน้าขวยเอ้ย
ไป
ลำหน้า
โอ้ลำน้อยคุยเอ้ยกูว่าแล้ว ยึดแม่วิ่งเร็วกว่าบอลอีก
อย่าล้นเด้ <laughs> อยู่ตายแล้วอย่าล้นเด้อุ้ยจาน
อะไร
โอ้
โอ้ เอาเข้าใจเชียร์นะครับเชียร์
ได้
Nice.
1 เม็ดอะก็1 เม็ดเอาเม็ด500เลยไหมล่ะเอาไหมล่ะ
ไม่300พอ
โอเค ก็รู้อยู่ว่าสู้ไม่ได้เนาะ
เฮ้ยอะไรวะ
เออ
ไอ้โอ้โหโฟเดนไอ้เหี้ยตัวผอมแห้งแรงน้อยจัดเลยเหี้ย กิริตโอ้โห
รู้ทั้งรู้
เฮ้ย
โอ้ยเฮ้ย รับ สวย
โอ้ยเหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยเป็นแถว
วิ่งเลย
โดกูมึงมาเป็นกองหลังได้ยังไงเนี่ยไอ้สัตว์ เฮ้ยโดกู
อุ้ย เอา
เฮ้ยโดกูมันเป็นกองหลังได้ไงวะไอ้เหี้ย
อุ้ยเฮียแม่ประตูแม่งเซฟจังไวะเฮียทำไมประตูมันเซฟขนาดนี้วะเฮีย
เฮ้ย
ไหนโดกูมึง
ไอ้สัตว์โดกูมายืนอยู่หลังอยู่เลยไอ้เหี้ย ลำหน้าครับเฮีย
ล้ำอะไรวะไอ้สัตว์ ล้ำอะไรวะไอ้สัตว์ต่อบอลแม่งโคตรเหมือนแบบมัดลิดอะป้อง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 
ไอ้เหี้ย
ปรง
มันไม่รับวะ
คิลิอันเอ็มบัปเป้คิลิอันเอ็มบัปเป้เป่าหมดไปเป่าหมดไปจานเป่าไปเป่าเป่าไม่เป่าเลยสัตว์ของ2,000 พอวันนี้
ครับ มึงรีบสรุปจังอ่ะเว็บมันยังไม่เด้งเลย
ก็เดี๋ยวมันเด้งไปแล้ว600เนี่ยเอ้าอุ้ย
ผมว่ามันต้องกล้าเล่นว่ะ
ก็กล้ากำลังกล้าเลยเดี๋ยวก็กล้าเนี่ย ไม่กล้าไอ้สัตว์ ไม่กล้าไอ้สัตว์กล้าเล่นมาโดนยาวนะเอ้ยเฮ้ย อุ้ย
เฮ้ย มันไม่ยิงวะไอ้เหี้ยผมกดยิงนะเมื่อกี้
นี่ไงเดี๋ยวกูยิงให้เลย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 เดี๋ยวกู โอ้แรงจุดโทษจุดโทษจุดโทษ
เยสเยส เอ้าไม่ได้เฉย เอ้านี่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เอาไอ้ยังไม่จุดโทษได้ไงวะ
เฮ้ยบอกแล้วมันไม่จุดโทษใบแดงเฉยเลย
โอ้
โอเค เกมกับ ไวผมโดนมันโดนได้ไงวะคนดูแบบใบแดงอ่ะผมงงเว้ย
บัวยิงไม่เข้าไอ้เหี้ยแม่งโลกว่ะ
โอ้ยเหี้ยแม่ง โอ้ยเหี้ยจ่ายตรงไหนก็โดนว่ะ
โอ้โหเอนดิกแม่งกะ ต้องเอาเวนิสไอเอนดิกเนี่ยต้องเอาออกแล้วไอ้เหี้ยเกมหน้ากูไม่เอาลงแล้วไอ้สัตว์กาก
โอ้แม่งบุกไม่ได้เลย
มันโดนใบแดงมันก็ต้องเล่นอย่างเงี้ยแหละเพื่อน คิงเข้าใจ
โอ้
สวยนะนี่ สวยนะนี่
โอ้ยเฮียแม่ง
อุ้ย สองเม็ดเนาะ
ผมโดนเท่าไหร่แล้ววะคนดู
โดน3 เม็ดแล้ว
Nice.
ผมจะยิงแม่งหนักๆเลยแหละเฮีย ได้มีกำลังใจเล่นหน่อย
กูยิงเป็นแล้วด้วย
ใช่เหรอยิงเป็นแล้วเหรอเพื่อน
ใช่ก็เดี๋ยวรอดูเลยกูรู้สูตรละ สูตรบั๊กอะ
กูก็รู้ ใช่เหรอถ้ามันยิงได้ไม่ยิงแต่เกมแรกเลยวะเพื่อน
ก็เนี่ยเดี๋ยวจัดให้ดูนี่ไง โอ้โหแม่งไม่ทะลุช่องแบบดีๆวะ เอ้า โอ้นี่ไงกูยิงอย่างนี้อุ้ยจุดโทษสวยมากใบแดง
เอาไอ้เหี้ยไม่ได้แต่ต้องเกมเฮ้ย
จุดโทษ สุดยอด
มึงอีกเลยอะครับจี้กูทำอะไรวะเฮ้ย
สุดยอดปังปังปังวิเนซิสจูเนียร์วิเนซิสจูเนียร์
เละกูบอกเลยเละอะไรครับ
กูขอ2 เม็ดพออะกูมึงอยากเล่นยังไงก็เล่นไปเลยขอแค่2 เม็ดพอแล้วชิวๆขอ1,000พอแล้วชิวๆเลย โอ้กูยิงเบาไปอ่ะกูรู้แล้วไอ้สัตว์ต้องยิงแรงกว่านี้เอา
อะไรอ่ะเดี๋ยว
ปังปังปังคิริยันเอ็มบัปเป้ ปังปังปังคิริยันเอ็มบัปเป้
ตอนนี้เขาเอาไม่เอาครับเฮีย
เอ้ เอ้
เขารหัสของใครของมันครับเฮีย
ปังปังปังเปรียกปังปัง
เฮ้ยมึงเลิกพูดที่กูรำคาญ
ปังปังปัง คุยอะไรสัส
โอ้โหเฮียเล่นบอลแรงๆเอ้ย
เฮ้ยมันไม่ฟ้าวเป็นไรเอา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 
ตำหน้า
เอาลำไร อุ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงวิ่งก้อนไก่เนี่ยไอ้เหี้ยแม่งโอ้โหวิ่งเหมือนต้นไก่เลยไอ้เหี้ย กูจะรั่ว
อุ้ย
จะโดนอยู่แล้วไอ้เหี้ยวิ่งเหมือนต้นไก่เลย
กูหลุดแล้วอย่างเงี้ยอย่างงี้กูหลุดนะ กูหลุดนะ โอ้ยเฮียแม่งเอ้ย อุ้ย
ฮะ
ป้องป้องป้องรูริโก ป้องป้องป้อง
โดนได้ไงวะลูกอย่างโง่เลยโอ้โดนกี่บาทแล้วเนี่ย
ก็5 เม็ดนะเพื่อนไม่กี่บาทหรอก 1,500
What the fuck?
โอ้โหต่อบอลไอ้เหี้ย โอ้โมดิตยิงไม่ไหวเอา
เออ เอาโหยเอ้ย
บอกโย้ยเกือบพองดิเกือบพองดิเกือบพองดิล้ำหน้าก่อนเอา เอา เอา โดนเกือบโดนกูโป้งดิ
เอา
ไปวินี่ โอ้กูยิงอย่างงี้กูยิงแม่งยิงแล้วไอ้เอา
ยิงอะไรอย่างนั้นอ่ะ
กูไม่เอาแล้วพอแล้วดีๆเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่จะสไลด์อะไรนักหนาวะ
ไป ไป
เฮ้ย
ป้องป้องป้องตรัง ตรัง ตรัง 4-0นะเพื่อน ไหวไหมเพื่อน
อะไรไหวไอ้เหี้ย
กูว่า เกมหน้าไปเปลี่ยนแท็กติกหน่อยไปถ้าเรื่องนี้ ก็โดนอ่ะไม่อยากสอนหรอกกู
ไม่ต้องสอนหรอกกูรู้
ไม่อยากสอนไงแต่แค่บอกเฉยๆเผื่อจะได้แบบสมน้ำสมเนื้อมากกว่านี้
เออบอกมันไม่ต้องสอนไง
ไม่สอนใช่ไหมไอสัตว์ ไม่สอนใช่ไหมไอสัตว์ไม่สอนใช่ไหมไอสัตว์วิ่งเป็นหมาดิ วิ่งเป็นอุ้ย อ้าว อ้าว ทำอะไรอะทำอะไรอะทำอะไร อะทำอะไรอะ ทำอะไรอะทำอะไร ทำอะไรเฮ้ย ไหวเปล่าลุงไหวเปล่าลุง ไหวเปล่าลุงไหวเปล่าลุง
ลำหน้าครับ
ลำไหล อุ้ยจุดโทษสวยมาก
โอ้โดนแดงอีกแล้วอะไรวะทำไมมันโดนแดงอ่ะผมสไลด์แบบบอลนะ โอ้โดนตลอดเลยยัดแม่เอ้ย
ป้องป้องป้อง ฮัลโหลเพื่อนไหวเปล่าคือแม่งสไลด์ตั้งแต่เกมแรกแล้วคนดู มันสไลด์ตั้งแต่เกมแรกแล้ว เอาคนนี้มึงเสียบอลให้กูแล้วกับกูได้ประตูนะกูบอกก่อนนะเอาถ้ามึงมาเล่นอย่างเงี้ยเอามาเล่นล้อหลอกกูเดี๋ยวเนี้ย
โอ้โหเอ้ยกูจะเอากองหลังลง
นี่ไงกองหลัง
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
ลง นี่ไง นี่ไงกองหลังลงเนี่ย
โอ้ ผมต้องเอากองหลังลงว่ะ เฮ้ยรีบกดดี ไปข้างหลังก่อนไปข้างหลังก่อน ไม่ไหววะ
เท่านี้ก็ได้คิงเอาเท่านี้ก็ได้เกมเนี้ย
อาจารย์
เจ็บเหรอมึงเสียบอลให้กูนะมึงเท่ากับมึงโดนนะมึงโดนประตูนะอ้าวเสียบอลให้กูนะอ้าว เฮ้ยวิ่งไม่มีแรงวิ่งเลยเฮีย อุ้ย เอา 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 เอา
ไปอาเกะอาเกะ
อาเก้เหรอมึง นี่อย่าเย็ดเข้ดิมึงเย็ดเข้ดิมึงโอ้ย
<laughs> รู้จักอาเก้ไปหนู
ไม่รู้อะ
เฮ้ยฮาแลนด์ฮาแลนด์
เฮ้ย
ฮาแลนด์ฮาแลนด์
ลั่นปะ
เฮ้ยเปล่าจุดโทษ
โอ้จุดโทษจริงด้วยเฮ้ยเอ้ย
เห็นปะมันทำเองเว้ยอ้าวโดนใบแดงเหมือนกันดิโดนใบแดงดิเนี่ยเห็นปะ
เชื่อเอ้ยสวยละ
เฮ้ยอะไรวะ
มึงอาจารย์หมอ มึงอาจารย์หมอไอสัตว์มึงอาจารย์หมอเอนดิ้งประตูแรกหน่อยในสีเสื้อในสีเสื้อ
What the fuck เฮ้ยไอ้เหี้ย
แดงไปเลยแดงไปเลยกูให้มึงแดง3 ใบก็ได้ กูไม่เสียประตูหรอก ขออีกเม็ดละกันไอสัตว์
เฮ้ย โอเค
ขออีกเม็ดละกัน ขอนะ อุ้ยอุ้ยหลุดเป็นเบื่อหลุดเป็นเบื่อ
เฮ้ย
หลุดเป็น โอ้
ไปไกลให้หมดก่อน เออ เออ ไอ
กี่เม็ดเหรอครับเพื่อน9
เป็นเท่าไหร่เพื่อน
เม็ด9 เม็ดครับเพื่อนเฮ้ย
2 บวก 6นะ
8 เม็ดครับ8 เม็ดครับ8 เม็ด
ครับโดน1,800ว่ะขออีกเกมมา
กูให้มึงสัก10 เกมก็ยังได้เลย
มันเน้นหลังเยอะเว้ย
เอาเพิ่งรู้เหรอมันก็ต้องเล่นอย่างนั้นเป็นไหมเนี่ยลุงให้สอนไหมนี่ ให้สอนไหมเนี่ยลุงมาถึงก็หลุดเลยเอ้ามึงมาเสียบมึงมั่วซั่วๆมึงสวยนะ อุ้ยยัดแม่เฮียปัดลงเมื่อกี้หน้าเข้าใช่ไหมอุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
อะไร
ไอ้ฮาแลนด์ไอ้เหี้ยลูกโทษเล่นยิงไม่เข้า
ยิงไปไหนอะ ยิงไปไหนลุง เขาเรียกหลอกหายหลอกหายดิอย่างเงี้ย
หน่อยล่ะหาย
ล้ำหน้าปะวะสวย สวยมากวินิซิอุสจูเนียร์ปังปังปัง ปังปังปัง เขาเรียกว่าต่อบอลเพื่อนไม่ต้องใช้ skill อะไรมาก เอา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 
จับเลยว่ะ
เอา เอาโอ้เอาใบแดงใบแดง โอ้
ตักเตือนพอ
เอาเบลลิงแฮม จูดดิจูดดิ จูดดิเวเน่ดิ
จุดไหนจุดไหนเฮเมเนไหนเมเนไหน
เอาหลบบอลเหรอมึง
อุ้ย
เบิ้ง เอา โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โหหลอกยังสวย
เดี๋ยวมันหลุดครับเดี๋ยวมันหลุด เหงื่อออกจากแหลลุ้นจัดพ่อมึงไงสัตว์
เอา
<laughs> โง่
ลูก้า
ป่วยอย่างโง่เลยเฮีย
โง่อะไร โง่อะไร โบ้โบ้โบ้
ตัวไม้มาถึงมาไปโดนอีกแล้ว
ไอ้แม่งยิงอย่างสวยเลยว่ะไอ้ลูก้าโมดิชอะ ไหวเปล่าแผนไม่ไหวแล้วลูกเปลี่ยนแผนหน่อยเปล่าเปลี่ยนแผนหน่อยเปล่าอย่างนี้เล่นตายนะกูบอกให้อย่างนี้ เปลี่ยนแผนหน่อยเปล่า เปลี่ยนแผนหน่อยเปล่าลุง
โอ้ฟาวฟาวซี
โอ้ยังไม่ทำอะไรเลยเฮีย ฮัลโหลกองหน้ามีไหม <laughs> ทำอะไรกูอยากรู้จะทำอะไรทำอะไรสุดท้ายก็เสียบอล อุ้ยเฮ้ย อุ้ย ทำหน้า
เฮ้ย
โอเค
อ๋อผมปวดหัวว่ะคนดูโคตรปวดหัวเลย
อุ้ย
พอแล้วนะ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเอาไม่ฟาวอ่ะอุ้ยซวยว่ะ โหแม่งเหมือนรู้งานอ่ะ เหมือนรู้งานอ่ะไอ้เหี้ยสวน
ไอ้เหี้ยไอ้ตัวแดงไอ้เหี้ยเอ้ายังไม่จบเหรอ
สวนโอ้ โห
โอ้โห
อุ้ย โอเค
โอ้ลำอีก
อุ้ย
เก็บเองล่อง
ลองเนี่ยมึงฮะ ลองเนี่ยมึงเปล่าจะกำลังจะ มึงหรือเปล่ากำลังจะร้องเนี่ยฮะฮะบ้องบ้องบ้องโรริเกอร์มึงอะเสียบอย่างเดียวเว้ยเพื่อนเอาจริงๆอะมึงเสียบอย่างเดียวเว้ย
โอ้ตัวมันไม่ทัน
มึงไม่ไหวเว้ยมึงเสียบอย่างเดียวมึงต้องให้กูสอนอะจริงๆว่าการเข้าบอลอะการบังบอลต้องเป็นยังไงอะมันไม่ใช่แค่จะเสียบ
ไม่ต้องสอนรอไม่ต้องสอนรอสอนตัวเองเถอะ
ถ้ามึงเสียบอย่างเดียวมึงก็จะหลุดไงเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะ
มันยืน ใช่ใช่อย่างนี้เลย
เออใช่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 ยังไงต่อ <laughs> แล้วยังไงต่อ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  แล้วยังไงต่อ ฮัลโหลแล้วไงต่อฮัลโหลแล้วไงต่อ ฮัลโหลแล้วไงต่อเฮ้ยเฮ้ยแล้วไงต่อเฮ้ยลำหน้าเปล่าลุงอุ้ย
โอ้ยยี่ กูต่อยแม่งเหี้ยจอแตกเลยไอ้สัส
แล้วยังไงต่อ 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 แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อ แล้วโอ๊ยจ้า
โอ้ยเหี้ย เว้ยเหี้ยรู้ว่าชอบสไลด์ชอบหันหลังมารับเว้ย
อะไร
ไอตัวเดิมอีกแล้วไอ้อาคาจี้อีกแล้วโอ้กูยังเบื่อเลย
แล้วยังไง โอ้ยเฮียนี่มันกูก็ไปติดทางแล้วนะ
โอ้ไม่ไหวแล้วอ่ะพอแค่นี้พอแล้ว
เอออาจจะไปเถอะอาจจะไปเถอะเออแค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้ก็พอแล้ว11
แค่นี้พอแล้ว
เมตรแล้ว
แค่นี้พอเอ้ย ไม่ครับบางทีมันทำเกมได้ไงสไลด์อ่ะ เห็นป่ะถ้าไม่สไลด์อย่างเงี้ยมันหลุดอีกไหมผมบอกแล้วหลุด น้องไหวไหม
ไม่ไหวหรอก11 เมตรแล้ว <laughs> ฮัลโหลน้องไหวปะ อุ้ย ฝั่งนี้
โอ้หาเล่นไม่ทำประตูอีกอะ
แรกๆพอไหวหลังๆพอแล้วเพื่อน <laughs> มีคนคอมเมนต์นะ ตัวเดียวเลยนะผมไปเปลี่ยนไอ้ตัวไอ้นั่นออกอะแล้วเอาโมเดลลงมาแม่งต่างจัดเลยอะ
โอ้ เฮ้ยหลุดเลยเหรอวะดูดิ โอ้เออ
โอ้โหมึงเซฟได้ไงวะไอ้เหี้ยแม่งเซฟได้ไงวะ
ไอ้ที
โหเซฟได้ไงวะลูกเมื่อกี้เนี้ย
พอแล้วพอแล้ว3-0พอแล้วพอแล้วนะพอแล้ว3-0พอแล้วครึ่งหลังไม่มีละ ครึ่งหลังไม่
มันจะไม่มีได้ไงวะลูกเนี้ย มันจะไม่มีได้ไงวะโป้งโป้งโป้งอุ้ยลำหน้าไอ้เหี้ย
ลำหน้า เพื่อนมึงดีใจเหมือนไอ้น้องคนนั้นหรือเปล่านะที่ทำอย่างเงี้ย
11 เมตร เหรอ11 เมตร
โอ้โหไอ้เหี้ยฟาวไอ้เหี้ย
โดนแดงไอ้เหี้ยเอ้ยโดนเหลืองสวยกรรมการแม่งจ้างมาเยอะว่ะ หยอดอะไรนี่ หยอดตาไก่ปะเนี่ย
โอ้หลังมี2ตัวเอ้า
หยอดตาไก่เปล่า
เอ้ยน้องมันมึง เฮ้ย
เย็ดแม่ยิงยังสวย
ล้ำหน้าล้ำหน้าล้ำหน้า
ยิงยังสวยยิงยังสวยฮัลโหลเพื่อน12 เมตรนะครับ ฮัลโหลครับเพื่อน12 เมตรนะครับ12 5เอ้ย12 1 12 12 2 24 12 3 36 3,600 3,600 บาทนะครับ
3,000ถ้วนได้ไหมครับเฮีย
ไม่ได้ครับ 3,600 บาทนะครับ
โอ้ลดให้หน่อยได้ไหมจะได้วน
เดี๋ยวลดให้ก็ได้
เบอร์วอลมา
3,000อ่ะ เดี๋ยวพิมพ์ให้ครับ
พอแล้วเฮียวันนี้มึงไม่เข้าอ่ะวันนี้ดวงไม่มาพงอ่ะเอ้ยดวงเรียนไม่มาว่ะ
เบอร์นี้ครับ พิมพ์ไปแล้วครับอยากต่อได้นะให้แก้ได้ตลอดเลยนะ
เบอร์อะไรครับ พอแล้วครับเบอร์อะไรนะครับ
พิมพ์ไปแล้วครับพิมพ์ไปแล้ว
A few moments later.
นี่นะครับเฉลิมดูนะครับ
ไหนครับ ยังไม่เข้านะยังไม่เข้านะ
เห็นใช่ไหมครับมาให้ดูใน stream ครับนี่เดี๋ยว
ยังไม่เข้าเลยนะฮัลโหลครับยังไม่เข้านะ
เอ้ยกูรู้แล้ว
เอายังไม่เข้านะ
นี่ครับเข้าแล้วครับ
อ๋อ มาแล้วขอบคุณครับโอ้ยแม่งเอ้ยเวลานี้ไหตี้เหลาปิดแล้วอะดิอดกินไหลี่เหลาเลย ขอบคุณมากนะครับเพื่อนที่มาใช้บริการโอเคนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ